วัตถุมงคลชิ้นนี้เนี่ยเขาก็มีการก่อสร้างใช่ไหมฮะก็คือมีการแกะสลักลวดลายสวยงามนะฮะเนี่ย
สวยงาม
มีงานฝีมือมีการเอาดินเอาอะไรมาประกอบกันเป็นงานฝีมือที่สวยงามขึ้นมา
ก็เหมือนคนวาดภาพก็สวยใช่ไหม
ก็คือการผลิตอย่างหนึ่ง
ทำถ้วยโถโอชามก็สวย
ครับ
ก็ต้องเสียภาษีใช่ไหมก็ต้องเสียภาษีภาษีรายได้แล้วถ้าหากว่าจะเสียภาษีแวตหรือภาษีการค้าที่เรียกภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ด้วยถ้าคุณทำกิจการใหญ่เกิน 1,200,000 บาทในยอดขายแต่ปีคุณก็ต้องเสียแวตก็เป็นของธรรมดา
ครับ
แล้วถ้าหากว่าจะคิดให้ลึกซึ้งจะเก็บภาษีสรรพสามิตเพิ่มเข้าไปก็คือเป็นกิจการที่ไม่ส่งเสริมการบริโภค
ครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงถ้ารัฐมองอย่างนั้นก็เก็บภาษีสรรพสามิตเพิ่มเหมือนบุหรี่เหมือนสุราเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลทุกประเภทเนี่ยถ้าจะเก็บภาษีเนี่ยผมว่าก็เห็นด้วยกับสรรพากร
ครับ ครับ
แล้วก็จะเชียร์สรรพากรในงานนี้
ครับในเรื่องความเชื่อเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องภาษีแล้วเราต้องมองอย่างเป็นจริงมองว่าเป็นการผลิตอย่างหนึ่ง
ก็เป็นการผลิตที่มีรายได้และการผลิตชนิดนี้ถ้าบอกว่าเอ้ยมันมีประโยชน์เพราะฉะนั้นห้ามเก็บภาษีผมก็ถามคุณว่าคนขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ทำไมคุณเก็บล่ะ
อิ่มท้อง
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าคุณก็จะไปยกเว้นก็ว่ากันไปคือถ้าเป็นบุคคลหรือเป็นพระที่เป็นตัวบุคคลผลิตและขายก็ต้องเก็บแต่ถ้าวัดเป็นคนผลิตเนี่ยสรรพากรเขาก็รู้เองเขาจะยกเว้นหรือไม่ยกเว้น
ครับ ครับ รายได้เข้าบำรุงศาสนาก็ว่ากันไป
และคุณรู้ไหม 30 วินาทีสุดท้ายจะเล่าให้คุณฟัง
ครับ
เมื่อ2 วันนี้เนี่ยเมื่อวันเสาร์ผมเดินทางจากอำเภอเสนาไปสุพรรณบุรีระหว่างทางก็เห็นมีป้ายติดว่าวัดนี้เนี่ยมีจตุคามรามเทพ คืออันนี้นะจตุคามรามเทพเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าเสกปลุกเสกบนเครื่องบิน
โอ้
นี่เรียกโฆษณาปลุกเสกบนเครื่องบินเรียกว่ามาเหนือเมฆหรือมาสูงเลย
มาเหนือเมฆ ครับ
ให้คนนึกว่าศักดิ์สิทธิ์อีก
มันขลังขึ้นไหม
ผมคิดว่าผมอยากจะสนทนาแก่นธรรมกับพระเหลือเกินจริงๆว่าอันนี้คือแก่นหรือเปล่านี่คือการตลาดคุณ
เป็นการตลาดแล้วฮะ
นะครับอันนี้เนี่ย
ครับ
ยิ่งทำให้คนงมงายเชื่ออะไรต่ออะไร
ครับ
ผมบอกว่าผมไม่เชื่อนะครับแต่จะมีคนบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่จริงๆแล้วการที่คนพยายามบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่คือเขากลัวว่าคุณจะพูดต่อว่าคุณไม่เชื่อ
ครับ ครับ
ก็เลยบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่คือให้คุณปิดปากไว้ไม่พูดแต่ผมจะบอกคุณให้ว่าผมไม่ได้ลบหลู่แต่ผมอยากจะบอกว่าผมไม่เชื่อ
ครับ
คุณก็ไปคิดเอาเองก็แล้วกัน
ครับแหมแต่นิดเดียวผมหวยวัดที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เข้าถึงการตลาดนะอาจารย์เพราะว่าผมลองนึกดูถ้าเกิดเรามองนึกนะฮะเหมือนนี่เป็นวัตถุชิ้นหนึ่ง วัตถุดิบที่นำมาประกอบกันเป็นจตุคามเนี่ยรวมราคาแล้วคงไม่กี่ตังค์อะ แต่พอผ่านกระบวนการปลูกเสกโดยเฉพาะปลูกเสกเหนือเมฆอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ
ขายเป็นแสน
เป็นแสนเป็นล้านโอ้นี่เข้าถึงการตลาดมาก
และเขาชั้นเชิงมากด้วยเวลาทำเนี่ยเขาก็จะไปอิงกับวัดบางวัด
ครับที่มีชื่อเสียง
ถ้าวัดที่มีชื่อเสียงนะครับคนเลื่อมใสอยู่แล้วก็เอาความเลื่อมใสเนี่ย ถ่ายทอดโอนมาหา วัตถุมงคล
สร้างมูลค่าเพิ่ม
สร้างมูลค่าเพิ่มอีกแล้วก็ไปตกลงกับวัดว่าจ่าย
สุดยอด
10% ให้วัด
มีด้วย
นะมีบางคนทำอย่างนี้
โอ้ ครับ
ตกลงมันก็เลยกลายเป็นกิจการที่หารายได้แล้วก็ไม่ค่อยจะตรงกับพระพุทธศาสนาเท่าไหร่
ครับงั้นก็
แต่อยากจะทำก็ทำผมไม่ได้ห้ามแต่ว่าก็ควรจะต้องเสียภาษี
เก็บภาษี ครับ
แล้วพอเสียภาษีแล้วราคาอาจจะแพงขึ้น
ครับ
คนก็จะบริโภคน้อยลงมันก็ดีไม่ใช่เหรอก็ตรงกับหลักศาสนา
ครับ
และเงินภาษีรัฐก็จะได้เอามาทนุบำรุงประเทศผมก็เชียร์สรรพากรงานนี้แหละครับ
ทำนุบำรุงศาสนาด้วย ครับแหมก็เป็นเรื่องของจตุคามรามเทพที่กำลังโด่งดังนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตรวจสอบเรื่องที่ดิน โดยเฉพาะที่ดินแถวบุรีรัมย์เนี่ยได้ข่าวว่าไปเอาที่ดินการรถไฟเป็นของตัวเองเนี่ยเพียบเลย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกรรมาธิการ ตรวจสอบเรื่องทุจริตของวุฒิสภาที่สมัยที่ผมอยู่เนี่ยได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็มีรายงานอันนี้
ครับ
ออกมาเรียบร้อย และรายงานอันนี้เนี่ยนะครับประเดี๋ยวจะให้คุณการุณสายงามมาเล่าให้ฟังแล้ววันนี้ที่คุณเห็นในข่าวใครนะครับ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณณรงค์กร ก็